สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้คุณไลฟ์ได้ครั้งละล้านคืออะไรครับ คือพลังงานครับ พลังงานหรือ energy ในการไลฟ์นี่สำคัญมากครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเวลาสมมติว่าคุณเปิด Facebook คุณออกมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคุณเลื่อนฟีดไปตอนแรก คุณเลื่อนไปเลื่อนไป คุณยังไม่รู้หรอกครับว่าเสียงเป็นยังไงภาพเป็นยังไง แต่ว่าคุณดูสีหน้าแววตาท่าทางของไอ้คนที่มันอยู่ในไลฟ์เนี่ย มันกำลังบ้งเบ้ง มันกำลังพูด มันดูแบบ มันดูเหมือนมีพลังอ่ะ คุณจะเปิดดู เพราะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรวะ คุณถึงจะกดเข้าไปดูหรือคลิกเข้าไปดูครับ ดังนั้นการไลฟ์เนี่ยถ้าเกิดคุณมีพลังงานอย่างแรกมันจะดึงคนเข้ามาดูแต่ถ้าเกิดคุณไลฟ์แบบเบื่อเบื่อไม่มีอะไรไลฟ์เฉยๆไลฟ์แบบชิลๆไลฟ์อย่างเงี้ยคนไม่ค่อยดูครับ คุณต้องมีพลังงานเพราะหนึ่งคือพลังงานจะเรียกคุณเข้ามาดู ข้อที่ 2 พลังงานจะชวนให้เขาเชื่อครับ ถ้าคุณพูดแบบเฮ้ยเนี่ยกินเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะไอเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมาก ผมเนี่ยปกติแล้วเป็นคนไม่กินชา แต่พอหลังจากที่ได้กินชานี่แล้วมันสุดยอดมาก มันช่วยเรื่องการดีท็อกซ์พูดแบบโอ้พูดด้วยความมั่นใจ พูดอย่างอิน พูดอย่างมีพลัง คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันเชื่อครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่แน่นอน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพยายามบอกเขาว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันดีแน่นอน มันใช้ได้แน่นอน เนี่ยมัน work สำหรับฉันเมื่อก่อนฉันมีปัญหางี้ ตอนนี้โหฉันใช้แล้วโหประทับใจมาก เอาให้แม่กินก็ดีให้พ่อกินก็ดี นี่คือสิ่งที่โชว์ความมั่นใจ พลังงานจึงมา หรือแม้กระทั่งกระเป๋าเสื้อโอ้เนี่ยใส่แล้วดูมีความมั่นใจดูดีครับ สวยมากเลยบางทีอาจจะไม่สวยมากแต่คุณพูดว่ามันสวยมากโอ้เนี่ยสวยมากเลยใส่แล้วดูมีความมั่นใจนะคะ ใส่โชว์ให้ดูนู่นนี่นั่นเห็นไหมมันจึงมีพลังงานเมื่อมีพลังงานปั๊บคนอีกฝั่งเขารับรู้ได้ คุณไปดูคนไลฟ์เก่งทุกคนดูไลฟ์ผมก็ได้ คุณจะเห็น energy ของผมในการไลฟ์อาจจะ energy สูงกว่าการทำคลิปด้วยซ้ำไป หรือคุณดูพิมพ์รีพา energy สูงไหมสูง บางฮาซานสูงไหมสูง ไปดูคนที่ไลฟ์เก่งทุกคนฮะไม่มีใคร energy แบบง่วงเหงาหาวนอนสักคนหนึ่ง เพราะคุณไม่สามารถดึงผู้ชมได้ energy ในการไลฟ์เนี่ยมันจะต้องสูงกว่า energy ในการคุยปกติ 1-2 level ถ้าผมคุยปกติผมก็จะคุยประมาณนี้อันนี้นะครับเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคุยในการทำคลิป ถ้าคุยในการไลฟ์มันจะต้องขึ้นอีกระดับหนึ่ง เห็นไหมดังนั้นพอเวลาคุณไลฟ์ energy คุณมันต้องถึงไง energy คุณไม่ถึงคุณไม่สามารถตรึงได้ เหมือนคุณดูรายการทีวีการที่คุณดูว่าเขา alert ในรายการทีวี ถ้าเกิดคุณเคยไปดูรายการทีวีจริงๆนะพอเวลาเขาถ่ายทำคุณจะเห็นว่า energy ในรายการทีวีเขาจะ alert มากกว่าปกติ 1-2 step เพราะอะไร เพราะว่ามันต้องตรึงสายตาคนครับ เพราะตอนนี้คุณไลฟ์เนี่ยคู่แข่งคุณไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจเดียวกันนะ คุณไลฟ์ขายเสื้อ คู่แข่งคุณไม่ใช่คนที่ขายเสื้อในธุรกิจเดียวกันกับคุณ แต่คู่แข่งคุณคือ Workpoint คู่แข่งคุณคือละครคู่แข่งคุณคือช่องวันคู่แข่งคุณคือช่อง 3 ที่ออกละครมาเวลาเดียวกับคุณ แล้วคุณจะดึงคนอื่นยังไงให้มาดูไลฟ์คุณไม่ไปดูละครไม่ไปดูเกมโชว์ไม่ไปดูรายการทีวีนั่นนะมันต้องขึ้นอยู่กับอะไร พลังงานในการดึง ดังนั้นเนี่ยคุณต้องมี energy ในการไลฟ์ถ้าคุณง่วงหรือเพลียไปงีบสักแป๊บหนึ่งหรือหาอะไรหวานๆจิบเล็ก ๆ น้อยๆ ให้มันมี energy ในการไลฟ์หน่อย หรือว่าวันไหนไม่พร้อมผมแนะนำว่าอย่าไลฟ์เพราะมันไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นจะมีคลิปความรู้ที่จะเพิ่มเงินในกระเป๋าคุณโพสต์ทุกวันผมทำมาหลายปีแล้วครับไม่มีพลาดผมลงความรู้ให้คุณทุกวันผมอยากให้คุณมีความรู้ในการทำธุรกิจสมกับชื่อรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจจริงๆถ้าคุณไม่อยากพลาดกลัวว่าจะพลาดคุณสามารถติดตามที่ Line @banksupakit ครับแอดเป็นเพื่อนกันไว้ฮะเพราะว่าทุกครั้งที่มีคลิปใหม่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณแล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปความรู้ทุกบทเรียนในตอนเช้าครับ